จะมีการลดระดับนะครับลงไป ห้าสิบ เซนนะครับ ดินที่อยู่หน้าที่ของผมเนี่ยจะเสมอกับถนนนะครับ ลงไปจากตรงนี้ ห้าสิบ เซนเนื่องจากผมจะทำการเทคอนกรีตเพื่อที่จะให้สูงกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนตอนสุดท้ายของการ survey แล้วว่ามันได้ระดับจริงหรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่าคนถมดินเนี่ยเขาหลอกเราหรือเปล่านะครับแอบแอบแซวก่อนแอบแซวก่อน
มาวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้คุณสาโรจน์ มาเช็คระดับกับผมว่าผมนั่นได้ระดับไหมไอ้ตรงที่เม็ดห้าสิบที่สัญญากันไว้นี่มันได้ไหมผมก็คือเปิดแฟร์ๆคือไม่มีใครเขาให้มาดูด้วยหรอกกระทั่ง
ครับ อ่า
survey ก็ให้ดูกล้องด้วยกันเช็คระดับก็มาดูด้วยกันตัวเดียวกันเลยจะได้จบเที่ยวเดียวคือระดับได้ไม่ได้ตรงนี้จะได้รู้กันไปเลย
อ่า อ่า โอเค
เพราะว่าผมมันทำแบบโปร่งใสไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างนะครับวันนี้อยู่ที่ที่ดินของผมอีกแล้วนี่เลย ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับเราถมดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะครับผมมาถ่ายบ่อยมากเนื่องจากอยากบอกรายละเอียดทุกเม็ดเลยนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูผมเชื่อว่านะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยคงจะหาดูแบบนี้ไม่ได้หรอกนะครับส่วนมากไม่ค่อยมีผู้รับเหมาหรือ developer ท่านใดเนี่ยจะมาแบไตจะมาสอนให้คุณทำแบบนี้หรือถ้ามีเขาก็คงไม่พามาลุยเหยียบขี้ดินกลางแดดแบบนี้เหมือนผมหรอกนะครับแต่ผมเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับร้อนก็ทนเหงื่อแตกก็เอามาวันนี้นะครับวันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการสำรวจหน้าดินแล้วก็ถมดินแล้วเนื่องจากนะครับคุณผู้ชมตอนแรกที่ผมได้ตกลงกับพี่ประมูลนะพี่ประมูลที่ถมดินนะครับตอนนั้นตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะระดับความสูงกว่าถนนเนี่ยห้าสิบเซนติเมตรเมื่อพี่ประมูลถมเสร็จแล้วนะครับผมจึงมาทำการสำรวจคุณผู้ชมสำรวจว่าได้ห้าสิบเซนจริงหรือเปล่าแล้ววิธีการสำรวจดูยังไงไม่ให้ผู้รับเหมาหลอกเราไม่ให้คนถมดินหลอกเราดูยังไงเช็คยังไงคลิปนี้จะมีคำตอบจะบอกคุณผู้ชมนะครับทั้งหมดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับพามาดูรอบๆก่อนนะครับด้านหน้าตรงนี้คุณผู้ชม ถมเสร็จแล้วนะครับแต่นะครับจะมีการลดระดับนะครับลงไปห้าสิบเซนนะครับดินที่อยู่หน้าที่ของผมเนี่ยจะเสมอกับถนนนะครับลงไปจากตรงนี้ห้าสิบเซนเนื่องจากผมจะทำการเทคอนกรีตเพื่อที่จะให้สูงกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนดังนั้นถ้าสูงกว่าถนนห้าสิบเซนตลอดเลยเนี่ยมันไม่ได้นะครับเวลารถขึ้นมามันจะขึ้นยากนะครับดังนั้นวิธีการตรงนี้ผมจะล่นจากถนนมาเนี่ยสิบเมตรนะครับเพื่อที่จะให้ดินเนี่ยระดับเท่าถนนก่อนแล้วจากนั้นเวลาเทคอนกรีตเนี่ยเวลาเทคอนกรีตแล้วมันจะสูงกว่าถนนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนตรงนี้รถจะสามารถขึ้นมาได้โดยง่ายนะครับดังนั้นเราเว้นระยะจากถนนเข้ามาสิบเมตรเพื่อที่จะทำที่จอดรถนะครับให้คนมาติดต่อนะครับให้คนมา เขาเรียกว่ามาส่งนักเรียนนะครับมาจอดรอลูกจอดอะไรเนี่ยผมจะให้ใช้ประโยชน์ฟรีเลยตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับและล่นมาสิบเมตรเสร็จก็จะเป็นอาคารพาณิชย์คุณผู้ชมเป็นอาคารพาณิชย์ขึ้นตึกแถวขายเลยตรงนี้นะครับซึ่งด้านนี้ผมจะเปิดแปลงตรงนี้ขายก่อนคุณผู้ชมเก้าห้อง นะครับจะอยู่โซนนี้เลยตรงนี้ด้านหน้าต้นมงต้นไม้นะครับเคลียร์ออกหมดแล้วนะครับปล่อยโล่งเลยตรงนี้ทำอาคารพาณิชย์แต่ตรงนี้จะเป็นโครงการที่สองหรือโครงการในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้ยังมีต้นไม้อยู่คุณผู้ชมนะในส่วนนี้เราวางแผนไว้เป็นอย่างดีนะครับ และก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปคุยกับพี่มูลนะครับต้องบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีนะครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ตอนนั้นผมเอากล้องเนี่ยมาตั้งกับพี่มูลนะครับตั้งนะครับส่อง survey รอบๆเลยนะครับถ้าใครดูคลิปนั้นนะครับ survey ทุกจุดเลยนะครับ survey ประมาณห้าจุดนะครับเพื่อหาระดับว่า บ่อน้ำแอ่งน้ำหรือพื้นดินนะครับตรงนี้สูงกว่าระดับถนนเนี่ยเท่าไหร่หรือต่ำกว่าระดับถนนเนี่ยเท่าไหร่ตอนนั้นเรา survey กันหมดแล้วนะครับกว่าจะไปเป็นแบบนี้ได้นะครับวันนั้นทำการคิดคำนวณนะครับบอกคุณผู้ชมไปและคลิปนี้ก็จะเป็นการ survey อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนเสร็จงานนะครับ survey จะมีสองครั้งจะมีก่อนเริ่มถมดินและก็ตอนถมดินเสร็จแล้วจะมีสองครั้งนะครับดังนั้นตอนนี้จะเป็นครั้งที่สองก็คือตอนสุดท้ายของการ survey แล้วว่ามันได้ระดับจริงหรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่าคนถมดินเนี่ยเขาหลอกเราหรือเปล่านะครับแอบแอบแซวก่อนแอบแซวก่อน <laughs> โอเคนะและตอนนี้นะครับก็ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่มูลกันว่าวิธีการ survey สำรวจเนี่ยทำยังไงนะครับตามผมมาครับ สวัสดีครับพี่มูล
สวัสดีครับ
โอ้โหเราเจอกันอีกแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อสองคลิปที่แล้วก็ได้ไปคุยกับลูกน้องพี่มูลก็ชื่อพี่เบนซ์
อ๋อครับผม
อ่าเป็นคนมาเฝ้าเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีลุงอะไรนะลุงที่อายุแปดสิบกว่า
อ๋ออ๋อลุงเพ้งลุงเพ้ง
ลุงเพ้งอ่าได้คุยกับลุงเพ้งด้วย
น้ำให้ บ้านพักครูครับ
อ่าใช่ครับ
ลุงเพ้งอ่าพอดี พอเห็นเขาเดือดร้อนก็น้ำมีก็ดูดให้เขาแต่ในเมื่อผมไปแล้วก็ดูแลเขาเองแล้วกันนะ
อ่า
<laughs> ครับเพราะว่าตอนผมอยู่ผมดูแลได้ดูดเพราะน้ำเขาพอฝนตกทีน้ำมันลงเป็นครั้งเลย
โอเคครับ
แล้วมาวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้คุณสาโรจน์มาเช็คระดับกับผมว่าผมนั่นได้ระดับไหมไอ้ตรงที่เม็ดห้าสิบที่สัญญากันไว้นี่มันได้ไหมผมก็คือเปิดแฟร์ๆคือไม่มีใครเขาให้มาดูด้วยหรอกกระทั่ง
ครับ อ่า
survey ก็ให้ดูกล้องด้วยกันเช็คระดับก็มาดูด้วยกันตัวเดียวกันเลยจะได้จบเที่ยวเดียวคือระดับได้ไม่ได้ตรงนี้จะได้รู้กันไปเลย
อ่า อ่า โอเค
เพราะว่าผมมันทำแบบโปร่งใสไม่มีอะไรทั้งสิ้นทำให้ลูกค้าแบบ
ครับ <laughs> อ่า
เหมือนพระเจ้าหมด
อ่า
ครับผม
ต้องบอกงี้ว่าผมก็เคยติดต่อนะบางเจ้านี่คือเขาไม่ได้มีการอะไรนะเขาเหมาถมเลยเขามองมองมองเสร็จเหมาเลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นโปร่งใสแล้วมันภูมิใจทั้งสองฝ่ายว่าจริงไหมระดับเท่านี้จริงไหมและเวลาถมเสร็จเนี่ย
อ่า เออ ครับ
ได้ระดับจริงไหมบางคนนี่ข้างหน้าได้ข้างหลังเทเลยแต่เราก็โทษเขาไม่ได้หรอกเพราะอาชีพเดียวกันแล้วแต่ว่าเจ้าของเขาน่ะเขาเต็มใจให้เจ้าของเขาดูได้ไหมณตอนนี้จะให้คุณสาโรจน์เนี่ยดูระดับเพื่อจะเช็คว่าผมถมได้ไม่ได้
โอเค อ่า อ่า อ่ะมาดูกันดีกว่า ต้องบอกนะครับว่านี่เป็นกล้อง survey นะครับเราจะดูจากระดับนี้ไปที่ยันเสาไฟฟ้านะครับเนื่องจากเสาไฟฟ้าด้านนู้นนะครับเป็นด้านที่เราหาระดับจากพื้นถนนตรงนั้นนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาห้าสิบเซนจากพื้นถนนนะครับดังนั้นจะมีเส้นสีแดงอยู่ข้างล่างนะครับที่เป็นระดับห้าสิบเซนนะครับซึ่งสูงกว่าถนนห้าสิบเซนตรงนี้ตอนนั้นอ่าเราก็ได้ส่องกันไปแล้วแต่ตอนนี้จะเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอยู่จุดไหนซึ่งเราจะต้องดูตรงนั้นก่อนเพื่อหาตัวเลขเป็นค่ากลางเนาะ
ครับ
แล้วเราค่อยเอาค่าตรงนั้นเนี่ยมาวัดตรงนี้
ว่าจะเท่ากันไหม
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะส่องดู ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสิบห้า สี่ห้าโดยประมาณนะคุณผู้ชมอ่ะลองเอากล้องใส่ที่เห็นหรือเปล่า เฮ้ยเห็นไว้เห็นไว้ เห็นนะเห็นนะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเห็นนะเห็นแบบลางๆแล้วคุณผู้ชมอ่ะเอาถอยออกมาถอยออกมาตอนนี้นะครับผมมานะครับที่ตัวเสาไฟฟ้านะครับที่นะครับสูงจากถนนขึ้นมาเนี่ยห้าสิบเซนนะครับจะอยู่จุดนี้นะครับอยู่จุดนี้เลยนะและทีนี้เนี่ยด้วยระดับกล้อง survey นะครับคุณผู้ชมกล้อง survey เนี่ยจะได้อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ห้า ก็คือด้านบนนะนี่ประมาณขีดนี้คุณผู้ชม สิบห้าจุดสี่ห้า ประมาณขีดนี้นะครับโดยประมาณนะ อ่าทีนี้ สิบห้าจุดสี่ห้า เนี่ยเราเราจะเอาตัวเลขนี้เป็นหลัก นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา อ่าไม้อันนี้ไปปักในในที่ดินของแปลงเรานะครับว่า มันจะต่ำกว่า สิบห้าจุดสี่ห้า หรือเปล่านะครับถ้าต่ำกว่าแสดงว่าการถมเนี่ยจะไม่ได้ระดับนะครับอ่าตามมาครับพี่มาเลย ถามว่าทำไมต้อง สิบห้าจุดสี่ห้า นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบสี่ครึ่งโดยประมาณถามว่าทำไมมันต้องเป็นตัวเลขนั้นทำไมไม่เป็นห้าสิบเซนเนื่องจากขาตั้งกล้องเนี้ยมันก็มีความสูงของของเขาอยู่สูงประมาณเมตรหนึ่งถูกไหมดังนั้นเนี่ยเมื่อวัดระดับเสาไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสี่ห้า ดังนั้นเราจะจดตัวเลขไว้ก่อน สิบห้าจุดสี่ห้า จดไว้ใส่กระดาษก่อนอ่าเป็นตัวเลขบน สิบห้าจุดสี่ ครึ่งอ่าประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะดูยังไงเพื่อที่จะให้พื้นดินนี้สูงกว่าตัวเลขที่ออกมามันจะต้องต่ำกว่า สิบห้าจุดสี่ ครึ่งใช่ไหม
ครับผม ถ้าตัวเลขตัวนี้คือเป็นจุดศูนย์ศูนย์ความสูงของเราอยู่ที่เมตรห้าสิบคือตัวนี้
ครับ
แต่เราตั้งแล้วถ้าตัวเลขเนี่ยต่ำกว่าตัวนี้คือความสูงมันจะออกมาอย่างเห็นเห็นเลย อย่างตัวเนี้ยหนึ่งห้าหนึ่งนี้ก็สูงกว่าแล้วสามเซนทั้งหมดในนี้เฉลี่ยออกมาแล้วพื้นดินที่เราผมถมให้เนี่ยมันจะเฉลี่ยสูงอยู่ร่วมสิบเซนทั้งแปลง
อ่า แสดงว่า
ผมเผื่อให้
พี่มูลนี่ก็คือถมฟรีให้ผมเลยเนี่ย
ครับ ผมเผื่อให้ครับ ผมไม่เอาแบบขาดขาดแล้วมาเติมแล้วมาทะเลาะกับลูกค้าผมไม่มีครับ
เผื่อให้
ผมทำงานคือผมจะเผื่อให้เขาคือทุกคนมาแล้วก็เห็นแล้วก็คือสบายใจทั้งสองฝ่าย
อ่า อ่าคุณผู้ชมครับ
ผม
สิบห้าจุดสี่ เนี่ยก็คือเมตรห้าสิบสี่ครึ่งใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าได้เมตรห้าสิบสี่ครึ่งแสดงว่าสูงจากพื้นเนี่ยห้าสิบเซนตามที่เราตกลงกัน
Okay.
ถ้าตัวเลขตรงนี้น้อยกว่าแสดงว่าผมได้ดินส่วนเกินคุณผู้ชมดังนั้นเราจะเอาไม้เนี่ยปักตามจุดตามมุมเนี่ยทั้งหมดเก้าจุดนะครับก็คือตามทิศนั่นแหละเก้าทิศเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนระยะใกล้ก่อนว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ได้ สิบสามจุดแป
ตัวนี้ตรงกลางนี้ผมทำหลังเต่าไว้อยู่แล้ว
อ๋อมันจะสูงกว่าที่อื่นใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าเผื่อรถขึ้นมันย่ำลง ผมเผื่อไว้ให้
โอ้แสดงว่าเผื่อให้ผมนี่เท่าไหร่เนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบกว่าเซนเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ลองวิ่งไปตรงนู้นสุดนู้นให้ผมหน่อยเดี๋ยวตากล้องตากล้องส่องส่องไปโอ้โหเดินไปอีกพี่โอ้โหไกลมากคุณผู้ชมนี่ผมห่างจากตากล้องนี่ประมาณสามเมตรแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไม้เนี่ยปักอีกนะครับว่าตัวเลขออกมาเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องบอกนะครับว่ากล้องตัวนี้นะครับขากล้องนี่ห้ามขยับเลยคุณผู้ชมไม่งั้นระดับมันจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ สิบสี่จุดแปด โอ้เป๊ะเลย สิบสี่จุดแปด ในนี้เขียน สิบสี่จุดแปด เป๊ะเลย พี่ขอมุมนั้นมุมสุดท้ายพี่มุมนู้นเลยนี่นะครับมีการเล็งครับไปแล้วครับนู่นอยู่มุมนู้นเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับอ่า โอ้โหต่ำกว่าอีกหนึ่งสี่หกอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราสำรวจนะครับครบทั้งหมดเก้าจุดแล้วเดี๋ยวผมขอดูที่จดไว้หน่อย นะครับอันบน อันนี้เราแบบง่ายๆนะอันบนก็คือหนึ่งห้าสี่ครึ่งใช่ไหมอันนี้คือระดับห้าสิบเซนจากถนนนะจากถนนแล้วก็จากระดับกล้องตัวนี้ดังนั้นพอเราขึ้นมาด้านบนเนี่ยตัวเลขตรงนี้จะต้องน้อยกว่าหนึ่งห้าสี่ครึ่งนะครับถ้ามากกว่าแสดงว่าดินที่ถมตรงนี้มันไม่ถึงตัวเลขตรงนี้ออกมาน้อยกว่านะครับทุกตัวเลยทั้งหมดเก้าจุดที่เราปักน้อยกว่าหมดเลยบางอันนี่น้อยกว่าสิบสี่เซนเลยโอ้โหเยอะมากนะครับบางอันนี่น้อยกว่าสิบสี่เซนเลย นะครับก็พี่มูลเขาแถมให้นะสิบสี่เซนต่อไปเป็นระดับที่ slope ลงไปนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นระดับของพื้นนะครับที่ผมเอาต่ำกว่าที่ดินเนี่ยห้าสิบเซนนะครับซึ่งจะขนานกับถนนซึ่งระยะจากถนนมาถึงที่ดินนะครับก็คือประมาณสิบเมตรนะที่ผมจะทำที่จอดรถนะครับตอนนี้นะครับช่างเขาวิ่งไปที่เสาไฟฟ้าที่เดิมนะครับที่เราเป็นจุด mark นะครับแล้วก็จะทำการส่องกล้อง survey อีกรอบหนึ่งนะครับว่าที่ดินตรงที่ drop ลงมาจากพื้นที่เราถมเนี่ยห้าสิบเซนน่ะหรือที่มันขนานกับถนนเนี่ยนะครับขนานจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะกล้องมาเลยต้องบอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยไม้ที่ปักตรงเสาไฟฟ้าตรงนู้นนะคุณผู้ชมนะครับเราทำการอะไรรู้ไหมทำการปักที่ขีดแดงใช่ไหมแต่อันนี้เราปักถึงดินเลยนะครับซึ่งระดับมันก็จะหายไปห้าสิบเซนดังนั้นแสดงว่าถูกต้องนะครับและตอนนี้นะครับเมื่อระดับหายไปห้าสิบเซนนะครับเราวัดได้อยู่ที่สองเท่าไหร่พี่มูล
สองเมตรสามเซนครับ
สองเมตรสามเซนทีแรกหนึ่งห้าสี่ใช่ไหมอันนี้สองเมตรสามแสดงว่ามันเบียดกันแค่เซนเดียวไม่เป็นไรหรอกนะครับก็คือห่างกันห้าสิบเซนนั่นแหละนะครับตอนนี้เราจะไปริมสุดนะครับพี่ช่างไปริมสุดแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไม้ไปปักว่ากล้องที่วัดออกมาได้จะต้องเป็นยังไง จะต้องน้อยกว่าสองศูนย์สามถ้ามากกว่าสองศูนย์สามแสดงว่า ดินตรงนี้ต่ำกว่าถนนนะครับถ้าต่ำกว่าเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมให้พี่มูลถมให้ใหม่อ่า สองศูนย์สองนะ โอ้โหนี่เบียดเบียดเลยนะเนี่ย
ตรงนั้นมันต้องทำทำเทหน่อยมาแถวนี้จะสูงผมจะให้ให้ให้น้ำเทลงไปนู่น
โอ้
เนี่ยผมเพื่อไม่ให้น้ำขังแอ่งของคุณสาโรจน์ไม่งั้นน้ำมันจะขัง
เออ อืม
คือให้น้ำเทออกข้างเรา
เอาอย่างนี้พี่มูล
เออ
ผมขอปลายเลยที่มัน slope
อ่าไปไปตรงนั้นตรงอ่าต่ำสุดมันก็รางวีเพราะว่าผมทำรางอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นรางวีเราก็สวนไปตามรางวีใช่ไหมล่ะ
เอาแบบต่ำสุดเลย อ่า เอาเป็นว่าถ้าพี่มูล
อ่า
ถมต่ำกว่าสองศูนย์สามนี่ ไม่ได้เลยนะเนี่ย แกงพี่มูลแกงพี่มูล
เป็นมัน slope ไปเพราะว่าน้ำจะไม่ขังรับรองน้ำไม่ขังผมให้น้ำลงรางวี
เจ็ดเซน
รับประกันได้ไม่ต้องกลัว
อ่า เอาเป็นว่าพี่มูลผมบอกกับพี่มูลตรงๆเลยว่าพี่มูลแถมให้ผมตั้งสิบเซนเนี่ยอันนี้หายไปเจ็ดเซนไม่เป็นไรหรอก
เออ เออ <laughs> อ่าก็นั่นแหละคือเฉลี่ยแล้วมันจะได้แต่ทีนี้ผมทำให้น้ำมันขังเอาตรงนี้กับตรงนู้นให้คุณสาโรจน์อีกที
อ่า เอาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายเอาพี่มูลขออีกจุดเดียวจุดสุดท้ายพอแล้วพี่มูลนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะเบื่อซะก่อน
อ่ะ
เมตรเก้าแปดนะดูที่ได้จริงเปล่าอ๋อเมตรเก้าแปดที่แรกเราตั้งไว้ที่สองศูนย์สาม
โอเค ครับ
อันนี้หนึ่งเก้าแปดแสดงว่าสูงกว่ากี่เซนห้าเซน
เจ็ด ครับผม
คุณผู้ชมอาจจะงงๆแล้วบางท่านไม่ได้เรียนสายวิศวะหรืออะไรขึ้นมานะเอาเป็นว่าถือว่าให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานเนาะ
ครับครับผม
พี่มูลอย่าลืมไปดูนะตัวเองออกวิดีโอเนี่ย
โอ้ผมจะดังขนาดนั้นเลยแล้ว ขอบคุณครับคุณสาโรจน์ขอบคุณครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปครับ
<laughs> เออขอบคุณเช่นกันโอเคได้ครับขอบคุณพี่มูลเนาะแล้วเดี๋ยวเรื่องการเคลียร์ค่าใช้จ่ายผมจัดการให้นะครับ
ครับ ครับผมครับผม
แต่ว่าอันดับแรกเราวางเงินค้ำกับกับอบตไว้
ครับผม
เราจะให้อบตมาเช็คก่อนว่าถนนเนี่ยเสียหายหรือเปล่าเนาะแล้วก็ก่อนที่จะถมเนี่ยผมได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วว่าถนนทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นยังไง
ครับ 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 โอเค
นะครับเราจะได้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
อบตที่นี่น่ารักไหมพี่มูล
น่ารักน่ารักน่ารักเพราะว่าเขารู้ว่าหนึ่งเขารู้ว่าคนทำงานเป็นยังไงสองเขาก็ใส่ใจในการทำงานเขาก็มีความรับผิดชอบในส่วนของเขา
ครับ อ่า
เขาก็ทำถูกคือถนนหนทางเขาต้องดูแลแต่ผมก็แฟร์ดูแลแล้วก็ทำเสร็จก็ให้เขามาดูว่าเราทำอะไรเขาเสียหายไหมถ้าไม่เสียหายก็เขาก็ไปกันได้ดีถ้าเสียหายผมก็ต้องซ่อมถ้าไม่เสียหายก็ต้องขอบคุณ
ครับ อ่า อ่า โอเค
อทางอบตที่ให้เราผ่านเข้ามาทำงาน
โอเคไปก่อนคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
และถ้าใครนะครับอยากติดตามนะครับซีรีส์มือโปรโชว์สร้างบ้านอีกนะครับติดตามได้เลยกด subscribe รัวๆตอนนี้ซีรีส์นี้ออกอากาศทุกวันจันทร์นะต้องบอกว่าลงไป อี พี แรกนี่คนสนใจเยอะมากแล้วก็ถามว่าออกอากาศวันไหนอยากติดตามอยากติดตามลงวันแรกคนดูประมาณ ห้าพัน วิวโอ้โหผมชื่นใจแล้วแค่ ห้าพัน อย่าลืมติดตามสำหรับรายการนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งมือโปรโชว์สร้างบ้านจะบอกทุกรายละเอียดตั้งแต่ต้นยันขึ้นบ้านเป็นหลังเลยเอ้าติดตามกันมาไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ